ต่อมาเลยคันนี้นี่คันนี้ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ที่
เป็นตระกูล390นี่ พ่อซื้อคันนี้ก่อนเลยซื้อคันนู้นก่อน
ซื้อคันนู้นก่อน
คันไหนครับ
ซื้อคันนู้นมาก่อน
เอาซื้อคันนู้นก่อนเหรอเอาไม่เป็นไรดูคันนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสดูไปเลย
ดูอะไร ต่างกันก็ไม่เยอะต่างกันก็อยู่ประมาณ
แทบจะเหมือนกันเลยนะตัวนี้นะครับรหัส390นะคุณพ่อบอกว่าอยู่ที่80แรงใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
80 แรงม้า
เคยเห็นกันไหมเอ่ยอันนี้เป็นเพลาเดียวนะครับตัวนี้ผมให้ดูก่อนว่าเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเพอร์กิน
ที่เปิดง่าย
นี่เปิดง่ายแล้วครับ เครื่องเพอร์กินนะดูนี้ก็ได้ครับเครื่องเพอร์กิน แล้วก็ทีนี้นะครับนี่รถมันมาจากอังกฤษนะนี่โรงงานที่อังกฤษเลยนะครับ Made in Great Britain นะครับ นี่ตัวนี้ เทคโนโลยีมันจะใหม่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับหลังจากเป็นหนึ่งรุ่นตระกูล1มาแล้วนะครับจะมีตระกูล 2ด้วยใช่ไหมพ่อ
100 ครับ
แต่2จะแรงมาน้อยลงมาถูกไหม
ก็เป็นซีรีส์ดีกว่า
เป็นซีรีส์2
นี่ก็200ครับอันนี้300แล้ว
300ก็จะใหญ่นะครับเป็นถือว่าเป็นซีรีส์ใหญ่
นี่จะเปิดยากนิดนะ
ไม่เป็นไรครับพ่อ ผิดเหรอ คันนี้4สูบเหรอครับ
ครับสี่สูบ
อ๋อนี่ไง1 2 3 4 4สูบนะครับ ปั๊มเหมือนเดิม จริงๆแอบใหญ่นะทำไมยางหน้ามันใหญ่จัง
ครับนี่คือสเปคเดิมมาเลยเนี่ย
ยางหน้า1046เนี่ยเหรอครับ
ครับนี่สเปคของครับรุ่นนี้เลย
พ่อหายางไงนี่
นี่ก็มีขายนะครับ
นี่เหรอบ้านผมร้านยางผมไม่เคยเจอ
มีขายอยู่
แต่ยางหลังเนี่ยเป็
ไปมาตรฐานที่ใช้กันอยู่ทั่วไป
น 15 15 30เนาะ แท็กเตอร์บอยมาด้วยนะเนี่ยไม่รู้เขามาแปะได้ไงได้ขายหรือเปล่า ตัวนี้เป็นระบบไม่ไฟฟ้าเนาะพ่อเนาะเป็นระบบปกติ
อารมณ์
ทั้งหมดเหลือคุณพ่อบอกมันมีตั้งหลายเกียร์เป็นยังไงครับพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับพ่อชี้
ก็อันนี้ก็คือ มันมีเกียร์หลักอยู่3เกียร์นะครับแล้วก็มี low มี high นะครับมี low มี high แล้วมีเต่ากระต่ายอีกชั้นหนึ่ง
ก็คือ1 2 3แล้วก็ R ถูกไหมครับพ่อ
ครับใช่
R 1 2 3 low
2 เต่า
เต่ากระต่าย low high ก็เป็น12เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลัง
ครับ
ถูกไหมครับ
แล้วมีตัวนี้อีกอันหนึ่ง
นี่ทำอะไรครับ
ก็พอโยกไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอีกตรงนี้ซ้อนอีกชั้นหนึ่งเป็น
อ๋อนี่อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้เป็นเกียร์หอยทาก
นั่นแหละ
เกียร์หอยทากอันนี้เกียร์หอยทากครับ
ตรงไหนละ
โอเคเนี่ยถึงนี่นะพ่อนะมันมีระบบ DAF เนี่ยเหมือนกับตัวนู้นเลยนะ
ครับเหมือนกันเลย
ระบบเดิมเนาะไอตัวนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นตัวปรับช้าเร็วใช่ไหมครับผ่านหลัง
ครับใช่ เครื่องมือลงเร็วลงช้า
แล้วตัวนี้แหละครับพ่อ
ตัวนี้เป็น PTO ครับ
อ๋อ
PTO
พี่โรมันมีกี่เกียร์ครับพ่อมี2
มีสองฝั่งมีหมุนสำคัญกับรถกับหมุนกับเครื่องยนต์ มีสองตัวเลือกครับ
แล้วครับ จริงเหรอ
จริง
เออแปลกดีผมขอดูหน่อย
<laughs> กับของเครื่องไปดู
ไม่เคยรู้เลย
ครับ
เออว่ะแปลกมากเลยนะครับนี่ อันนี้ไอตัวนี้คือสัมพันธ์กับรถเหรอครับ
ก็ ครับใช่ใช่แปลงหลังสัมพันธ์กับเครื่องยนต์เป็นรูปเครื่องยนต์นี่ไง
คุณพ่อได้ปั่นบ้างไหมคันนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ปั่นอะไรครับ เพราะใช้คันตัดหญ้าใช้แต่คันเล็ก
ตอนนี้คุณพ่อก็ไว้ลากปุ๋ยเนี่ยครับถูกไหม
ครับเอาไว้ไถพรวนหวาน
ไว้ใส่ ไถพรวนหวานนะครับ
ไถหวานไม่ด้วยหวาน
ไอตัวฝาไฮเนี่ยมันเหมือนตัวเก่าไหมพ่อ
ครับเหมือนกัน
อะไรใช้ด้วยกันไหมครับ
อะไรบางตัวแค่บางตัว
บางตัวเนาะเพราะว่าตัวท้ายเนี่ยเป็นกระเปาะเหมือนกันเลยนะครับ
ครับเพราะรุ่นมันต่างรุ่นกัน เป็นระบบฝาผลิตกระบอกข้างใน นะครับ
อุ้ยคันนี้ก็สวยนะ ไปต่อเลย
ครับ ไอตัวนั้นมัน
ตัวไหนครับ
ผมก็จะบอกว่า มันไม่เหมือนกับรุ่นเดิมนะ
เป็นยังไงพ่อต่างกันยังไง
เดี๋ยวชี้ก่อน ตัวนี้มันเป็นข้อดีที่ว่า มันไปทางเดียวกัน เวลาเราจะวางอันนี้เป็นบบเวลาเราใช้ไถใช้ตัวนี้
ใช่ครับ
ครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เครื่องตัดหญ้าเราก็ยกตรงนี้ไว้แล้วใช้ตัวนี้ เราจะตัดหญ้าเพราะต้องเครื่องมือต้องอยู่นิ่ง
อ๋อใช่ดาร์ฟไงพ่อถูกไหม
อันนี้เป็น position
ครับ
อันนี้คือดับ นะครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าคุณพ่อไม่อยากให้มันยกขึ้นมาเลยให้ลงตลอดแช่ไว้ก็คือใช้ตัวนู้นถูกไหมครับ
ครับคือเครื่องมือจะอยู่นิ่งๆนะฮะเป็นเครื่องมือที่อยู่นิ่งๆแบบเครื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้
อ่า
นี่ผูกเอาไว้คือข้อดีก็คือ มันจะ พอจะทิ้งให้ต่ำมันไปทางเดียวกันแต่อันนู้นจะตัดทางกัน
อ๋อหมายถึงว่าสลับข้างกัน
ครับนั่นแหละ
โอเค
แต่ตัวนี้
ขอขยายความนิดนึงคือลักษณะคล้ายกันแต่ว่าไอ้จากขวารุ่นนู้นมาอยู่ข้างซ้ายรุ่นนี้ใช่ไหม
ครับกลับทางกันเวลาเราจะวางเครื่องมือครับนั่นแหละ
เป็นดับ ถูกต้อง มาต่อกันเลยนะครับคันนี้จริงๆคันนี้สวยนะพ่อดูแลไงมันนี่สีเดิมหรือทำสีใหม่ไปแล้ว
ครับสีเดิมครับ
ทำไมมันสวยยังวะ
ก็รักษาเขาไว้
รักษาดีและสตาร์ทติดง่ายมากนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู
ครับ
สตาร์ทติดง่ายมากแล้วก็คันนี้ก็อายุคุณพ่อบอกซื้อมาตั้งแต่ปี 2000 อ๋อคันนู้นสิอันนี้คุณพ่อซื้อมาตอนไหน
อันนี้ซื้อมาน่าจะ 2,555
อ๋อไม่นานเนาะ
นะครับ10 กว่าปีแต่เราไม่ได้เราซื้อรถเก่ามา
10 ปี อันนี้ซื้อเก่านอกมาใช่ไหมครับ
เก่าเรามา
อันนี้พ่อซื้อคันนี้ก่อนหรือคันนี้ก่อน
ซื้อคันนี้ก่อน
ซื้อคันนี้ก่อน
แล้วก่อน
มาดูกันต่อเลย
สักปีนึง
อันนี้